ครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ เรียกว่าทำอะไรนะครับ
เออผ่าบัวดิน
ผ่าบัวดินเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือว่าวันนี้เราจะมาผ่าบัวดินใช่ไหมครับอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือบัวดินนะหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆนิดนึงนะครับอันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ย เป็นบัวดินหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า เลลิลลี่นะครับแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากทีนี้อยากทราบนิดนึงครับว่า
อืม อืม
เราผ่าไปเพื่ออะไรครับ
เออจริงๆบัวดินนี่มันขยายพันธุ์ได้หลายวิธีอะนะคือ
ครับ
บางทีก็ ปลูกลงไปแล้วมันก็จะแตกหน่อเอง มันก็จะแตกหน่อเองอยู่แล้วแต่ว่ามันจะช้าหน่อย เรามาผ่าเพื่อที่จะให้มันได้เยอะแล้วก็
อ๋อ
เร็วขึ้นนะคะ
อ๋อก็คือเป็นการขยายพันธุ์อะนะปกติเนี่ยถ้าปลูกปุ๊บมันก็จะแตกเองขยายเองได้แต่มันก็จะช้ากว่าการผ่าใช่ไหมครับที่นี้เนี่ยการผ่าก็เป็นการขยายพันธุ์ที่รวดเร็วอะนะ
อืมขยายพันธุ์ อ่าแตก ใช่ใช่ ใช อืม
เห็นว่ามีวิธีการเพาะเนื้อเยื่อด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเราจะมานำเสนอแต่วันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากการผ่าหัวบัวดินก่อนนะครับเป็นการขยายพันธุ์ลักษณะหนึ่งนะครับ
ได้ ใช่ ใช่ และ
นะครับ
เริ่มต้นก็ควรจะมีขนาดหัวประมาณนี้อะนะคะควรจะมีประมาณ
เอาครับ ครับหัวนี้ก็
ประมาณ ลักษณะก็ ประมาณนี้หรือว่าใหญ่กว่านี้
อันนี้ก็ประมาณ3เซนติเมตรนะครับ
อืม
ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีอะค่ะ
อ๋อยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผ่าเนี่ยอย่างนี้หัวเนี่ยรู้สึกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าที่ดูนี่คือประมาณ3เซนติเมตรได้ใช่ไหมครับ
อืม อืมได้ได้
คราวนี้เนี่ย ต้องแบ่งเป็นกี่ส่วน
เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะว่าบางทีมันเดี๋ยวผ่าไปแล้วถ้าเราแยกได้เราก็อย่าแยกเพิ่มขึ้นอะนะคะ
อ๋อครับ ครับครับ อ๋อได้ได้ครับ
เดี๋ยวลองดูโอเคงั้นเริ่มเลยนะคะ
อ่าครับ อ่าครับ
อ่า
นี่ก
ต็อนแรกนะคะเดี๋ยวลืมบอกนิดนึงตอนเราไปถอนมาเนี่ยเราควรจะล้างน้ำให้สะอาดก่อน
ครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ
อืม แล้วค่อยตัดปลายนี่ออกมานิดนึง แต่ไอ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
คือควรจะเหลือรากไว้บ้างใช่ไหมครับ
เหลือรากไว้บ้าง
เหลือรากไว้บ้างนะ
โอเค โอเคนะคะล้างเสร็จแล้วแล้วก็
ครับครับ อ่า
เอามาหั่นเลย
อันนี้คือถอน
ควรจะเป็นมีดคมๆหน่อยหนึ่งนะคะ
ควรจะใช้มีดคมๆอย่างมีดคัตเตอร์เนี่ยดีเลยนะครับ
อืม
อันนี้ก็ถอนมาแล้วล้างให้สะอาดนะแล้วก็เหลือรากไว้ประมาณนี้นะครับอย่าให้รากหมดนะครับ
ค่ะ อืมเราปาดตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราซูมใกล้ๆนิดนึง
ปาดแบบ อย่าหลายครั้งนะคะทีเดียวขาดไปเลย
อ๋อนี่ก็คือทีเดียวขาดไปเลยนะ
ค่ะ
ไม่ให้มันช้ำนะครับ
ใช่
แล้วทีนี้เนี่ย
เสร็จแล้วเราก็มาผ่า
หันด้านบนขึ้นมานะครับ
อืม ทีเดียวขาดนะคะ
อันนี้ก็ผ่าทีเดียวลงไปเลยนะ
ผ่าไปเลยแต่ว่าอย่าให้มันถึงกับขาดนะคะ
อ๋อ
คือเกือบขาดแต่ว่าเกือบเนี่ยเกือบสุด
อ๋อครับ อันนี้เนี่ย
อืมมองเนี่ย
เดี๋ยวขอดูข้างใต้นิดนึงนะครับอ๋อ
อืม
เดี๋ยวหันด้านนี้นิดนึงนะครับ
เกือบสุด
อันนี้ก็คือผ่ามาแล้วก็
เกือบสุดอะค่ะ
เกือบสุดเลยนะครับ ที่เราถ้าสังเกตดูข้างล่างเนี่ยจะไม่ถึง
ไม่ถึง
โคนข้างล่างนะครับผ่าจากข้างบนลงมาถึงข้างล่าง
อืม
แต่ว่าไม่ตัดขาดนะครับ ยังไม่ตัดขาดก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้ก็แบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งนะ
อืม
เมื่อกี้แบ่งครึ่งทีแรกนี่ก็เป็น2ส่วนนะครับ ครับ
อืม
อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นคราวนี้ก็กลายเป็น4ส่วนนะ ครับ แล้วก็ทำแนวขวางนะ เมื่อกี้แนวตรงแนวขวางแล้วก็นี่แนวเฉียงนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็กลายเป็น6ส่วนแล้ว
ยิ่งถ้าหัวใหญ่มันจะแบ่งได้เยอะแล้วก็จะแตกหน่อดี
อ๋อ อันนี้ก็หัวใหญ่ก็จะแบ่งได้เยอะกว่านี้นะ อันนี้ก็ตัด1 2 3 4 ครั้งนี่ก็ตอนนี้ก็เป็น8ส่วนแล้วนะครับ
อืมคิดว่าคงจะได้แค่8ส่วนเพราะว่าให้
อันนี้ก็ อ๋อถ้าเล็กกว่านี้จะเป็นอะไรไหมครับ หรือว่า
ได้เล็กกว่านี้เราก็ผ่า6ก็ได้ค่ะ
อ๋อ เล็กกว่านี้ก็ได้นะ
อืมผ่า4ผ่า6แล้วแต่ได้
แต่กลัวว่าบางทีอาจจะการเจริญเติบโตจะไม่ค่อยดีมาก
อันนี้ก็อาจจะตัดออกอีกได้เพราะว่ามัน
ถ้าเล็กเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ๆถ้าเล็กเกินไปมันเหมือนกับหัวมันยังไม่สมบูรณ์มากก็จะไม่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อก็ไม่ควรจะเล็กเกินไปนะครับ แต่นี้เนี่ยแค่หัวเดียวนะครับ
อืม แค่หัวเดียว
หัวเดียวเนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ส่วนนะ
8ส่วนค่ะ
8 ส่วนแล้วนะครับ 8 ส่วนนี้ก็คือ8ต้นใหม่เลยนะครับ
อืม ไม่ใช่ 8ต้นใหม่บางทีมันจะขึ้นได้ถึง40ต้น
ใช่ไหมครับไม่ใช่ 8ต้นใหม่นะ อ๋อ
เริ่มจากประมาณ10ถึง40 ได้เลย
เอ๊ะแตกตรงไหนครับ แตกตรงส่วนไหนลอง
มันจะแตกทุกได้ทุกได้ตรงซอกกีบทุกกีบเลยเพราะมันเป็นเหมือนหอมอะมีวนๆๆแล้วซอกกีบแต่ละกีบก็แตกได้
อ๋อ อ๋อตามซอกกีบนี่ก็แตกขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นหัวใหม่หัวใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ๆใช่
คือแค่ผ่าอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะแตกเป็นกี่ต้นนะฮะ
ประมาณ10ถึง40 50ก็ได้แล้วแต่
อาจจะ 50ต้นได้เลยนะ
อืมแล้วแต่บางสายพันธุ์
และนี่ขั้นตอนการผ่าตรงนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้คือผ่าไม่แยกนะคะมันจะมีวิธีผ่าแยกด้วยก็คือแยกออกมาเลยแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
วางเป็นกลีบๆแต่อันนี้เราจะไม่แยกนะคะ
อ๋อ มีวิธีการผ่าเนี่ยคร่าวๆก็จะมีแบบ2แบบ2วิธีการนะครับ
อืม
ก็คือวิธีการผ่าแบบแยกเลย แล้วก็ลงเป็นชิ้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 นเป็น
ใช่ๆอา
ลงดินไปนะครับนั่นก็เป็นต้นหนึ่งต้นหนึ่งเลยชิ้นหนึ่งต่อต้นหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ได้เป็นวิธีการอีกแบบนึงที่เราทำอยู่ก็คือว่าผ่าแบบไม่แยกแล้วที่เราฝังดินเนี่ยเราก็จะฝังทั้งหัวแบบนี้เลยนะครับ
ผ่าไม่แยก ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดู ลักษณะการฝังดินนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อครู่นี้ที่เราผ่าไว้ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เตรียมดินมาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ ปลูกทั้งหัวแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอทราบนิดนึงครับดินนี้ต้องเป็นดิ
ดินควรจะเป็นดินร่วนเลยนะคะดินร่วนที่แบบดีๆหน่อย
นร่วนเลยนะครับ เพื่อ อะไรครับ
เพื่อให้มันได้งอกแบบสบายๆไม่ต้องแน่นมากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นดินร่วนเพื่อที่ว่ามีการแตกหัวแตกตัวใหม่
อา ใช่
แตกงอกได้ง่ายนะครับ
ดินร่วนที่มีดีๆหน่อยแล้วก็เวลาฝังนะคะไม่ใช่ว่าฝังเต็มนะคะฝังให้ประมาณ
อ๋อ ครับ
สอง 2 ใน 3เอ๊ย
อ๋อก็คือไม่ฝังมิดหัวที่ผ่าลงไปนะครับ
ใช่ๆๆใช่ๆ
ก็ควรจะฝังเฉพาะแค่2ใน3 ส่วน
2ใน 3ส่วนอืม
ของหัว
ใช่ๆค่ะ
ลิลลี่นะครับหรือว่าหัวบัวดินนะครับ
อา เดี๋ยวยังไงถ้าพอมันแตกแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูอีกทีก็ได้ค่ะ
วันหลังถ้ามีโอกาสเราจะถ่ายรูปไปให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยลักษณะก็คือว่านี่เป็นการขยายพันธุ์บัวดินวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีนะครับจากต้นหนึ่งแตกออกเป็น
อาว่ามันแตก ค่ะ
40-50 ต้นได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะ
นะ แล้วแต่สายพันธุ์นะแต่นี่อย่างน้อยเนี่ยต้องได้เป็น10ต้นแน่นอน
อา แน่นอนค่ะ
จากหัวเดียวเนี่ยแล้วก็ผ่านี่แบ่งเป็น8 ส่วนนะครับ
ค่ะ น้อยที่สุดก็คือ8ส่วนน้อยที่สุดก็คือ8ต้น
อ๋อ น้อยที่สุดคือ8ต้นนะครับ
8หัวออกมาเป็นหัวนะคะอืม
8 หัวนะ อันนี้นะครับ
น้อยที่สุด
อันนี้เนี่ยขั้น
แต่เมื่อกี้ที่เราแยกมาครั้งก่อนเนี่ยเราขุดดูมันได้ตั้ง40กว่าต้น
ครับ อ๋อหมายถึงยังไงครับหมายถึงยังไงฮะ
อืม หมาย ที่เราผ่าไปก่อนหน้านี้
อ๋อ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเราก็เคยผ่าไว้แล้วก็หัวหนึ่งก็ได้ 40-50 ต้นเลยนะครับจากประสบการณ์นะแต่หัวนี้เนี่ยเราก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะได้กี่ต้นกันแน่ทีนี้ขั้นตอนวิธีการเนี่ยก็
อืม อืม <chuckles> ใช่ๆๆ ก็
เดี๋ยวทบทวนนิดนึงนะครับก็ขุดหัวมา
ก็ แล้ว
เอาหัวมาแล้วก็ล้างให้สะอาดเหลือรากไว้จำนวนหนึ่งเสร็จแล้วก็ตัดออกไปนะครับตัดออกไปก็
อ่า ล้างน้ำให้สะอาด อืม อืม
ตัดตรงส่วนนี้ออกไปแล้วก็เหลือเฉพาะหัวที่เห็นในกระถางนี่ครับ
อืม
แล้วก็แบ่งทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติหัวใหญ่กว่านี้เราก็สามารถที่จะแบ่
แบ่งได้อีกแบ่งได้อีก
งได้ อาจจะแบ่งเป็น 12ส่วนอะไรก็แล้วแต่วิธีการตัดนะครับ
ได้ค่ะใช่ๆ
แล้วก็ ทีนี้ก็ฝังดินไว้ทีนี้การฝังดินก็ฝัง2ใน3ส่วนของหัวนะครับ
ใช่
นะแล้วก็รดน้ำยังไงครับ
รดน้ำให้ชุ่มเลยวันแรกๆวันแรกที่ลงรดน้ำให้ชุ่มเลย
วันแรกๆนี่รดให้ชุ่มเลยนะ
แล้วก็ควรจะเก็บไว้ในที่ ร่มหน่อยหนึ่ง
ที่ร่มนะไม่ต้องมีแดดรำไรไม่ได้ไหมครับหรือว่าร่มๆดีกว่านะ
อืม อ่าคือ อ่าร่ม
ครับ
ร่มดีกว่าแต่ว่าพอมันงอกแล้วค่อยเอามาไว้ที่แดดรำไร
อ๋อครับครับ
พอมันงอกแล้ว
ครับ
เราก็รดน้ำปกติก็คือเช้าเย็น
อ๋อครับ รดน้ำปกติเช้าเย็นอย่างนี้นะ
อืมเช้าเย็นแต่วันแรกควรจะรดให้ชุ่มมาก
แล้วก็ไว้ในที่ร่ม แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับมันได้แตกได้ดีกว่านะไม่ควรออกไปตากแดดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้นอ่อนขึ้นมาก็จะแห้งตายไป
ค่ะ ได้ใช่ ไม่ควรค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้เราก็นำการขยายพันธุ์เป็นลักษณะ DIY นะครับทำเองได้เลยนะครับการขยายพันธุ์บัวดินหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
Rain Lily นะครับอันนี้เราไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรซึ่ง วิธีการนี้เนี่ยก็สามารถทำได้กับทุกสายพันธุ์เลยนะครับ
ใช่
แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องของพืชที่ประเภทหัวเดียวกันอย่างเช่นว่านสี่ทิศ
สี่ทิศ อืม
พลับพลึง
อืม
พวกนี้ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแบบนี้ได้เลยนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยวิธีการแบบนี้เนี่ยก็คือการผ่าหัวเนี่ยมี2แบบ ตอนนี้แบบที่เราทำอยู่คือแบบผ่าแบบไม่แยกนะครับ
ค่ะ
มันจะมีวิธีการผ่าแบบแยกด้วย ซึ่งถ้ามีโอกาสวันหลังเราก็จะมานำเสนอกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ